ก่อนอื่นเนาะสบายดีเพิ่นก่อนเด้อ
เออเออเออสบายดี
สบายดีสบายดีทุกพ่อเนาะอ่าตัวพี่น้องเอ้ย
คือพ่อก็สิลงไปเกี่ยวข้าวไปเกี่ยวน้ำ
มีหยังอันนี้ เพิ่น
น้ำหอมน้ำขี้มินสิไปฮดด
น้ำอบน้ำหอม <laughs> ผู้เรานั่งคักนี่ดีได้พี่น้องเอ้ย
แล้วเฮ้ยว่า
อ้าโตผู้
เออ
เอาฉัน
เออให้อยู่ดีมีแห้งแล้วมื้อนี้ให้ร่ำให้รวย
อืม
ให้ขึ้นให้เกินรถล่างก็บ่ให้ล่าให้ลงเด้อบัดเด้อ
เลือดยางก็คือกะ
ให้หาเงินหา เลือดยางถือกะให้มันร่ำมันด้วยให้อยู่ดีมีแห้ง
ใช่จึ๊บเออเอานี่พี่น้องก็แก้เคล็ดเพิ่นก่อนเนาะเออออกอยู่นี่ก็มานั่งอยู่นี่มื้อนี้แปดมื้อครบอาทิตย์หนึงพอดีว่าซั่นเนาะเอ้ย มาลุงอุ้มเบิ่งดู
อืมนั่น
เบิ่ง นี่เบิ่งอยู่หาเบิ่งใกล้ๆอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม มีหลายคู่หลายคนพี่น้องเอ้ยเนาะถามเข้ามา ว่าอาการของรถบ่าวจัน มือเพิ่นเสียนั่นเป็นจังไดแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเป็นหยังน้อว่าซั่นเนาะมื้อน่ะ เอาพี่น้องเอ้ย <laughs> ก่อนอื่นเนาะ กราบสบายดี สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะหมู่เพื่อนกันเบิดสู่คู่สู่คน พบพ้อกันกับบ่าวจันอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะกับบรรยากาศแบบห่มๆฮ้อนๆเอาๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ <laughs> ก็คือมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่าวจันเนาะเอารถลงมานา พ่อนาเมคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะมา เบิ่งน้องวินเนอร์คือเก่า ยังบ่ทันออกทางใดเทื่อว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็พอดีว่าสิมาตอบคอมเมนต์นำพี่น้องเอ้ยเพราะว่าคอมเมนต์เข้ามาหลายมื้อนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ว่า สรุปแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยรถบ่าวจันเป็นหยังเนาะมื้อนั้นว่าซั่น อ่ามัน เกิดจากสาเหตุใดที่ว่า รับกลางทางมื้อนั้นว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยเนาะให้ทาง อ่าโรงแพทย์โรงหมอเพิ่นแก้ไปแล้วก็ กวดเบิ่งเนาะเอ็กซเรย์เบิ่งนั่น อ่าสายไฟขาด สิแม่นสายไฟชำรุดพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเนาะอยู่แต่ใต้อันนี้พี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า อยู่ใต้พวงมาลัย แต่ว่าจันก็บ่ฮู้ว่ามัน อ่าคือหยังเนาะพี่น้องเนาะอ่าอยู่ใต้นี่แหละเห็นเพิ่นก้มส่องๆเงยๆอยู่นี่แล้วก็ ต่อแล้วก็ไล่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยบ่ได้มีหยังเนาะพี่น้องเนาะ อ่าสบายดีเด้อลูกล่ะ สบายดี
จ้า
อื ม <laughs> อายเนาะพี่น้องเอ้ย
อายนะคือพ่อเนาะ
เออเวลาเฮาจี้กล้องใช่แหละคืออาย
อืม
อืมแต่ว่าปกติถ้าอันเฮาดิ้นเฮาหยังนำเพิ่นนี่นะแต่ว่าพอเฮาสบายดีบัดอาย
อืมคันให้เฮ็ดสบายดีได้อาย
อืมบ่รู้ล่ะ มาจุ๊บก่อน อืมเนาะ
ถ่าเด้อ
เดี๋ยวอยู่ถ่ายอยู่ถ่ายแป๊บนึงเด้อ เอาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะทาง บ่าวจันพี่น้องเอ้ยแล้วก็ได้อ่านคอมเมนต์หลายๆท่านเนาะเพิ่นได้บอกมาว่า คลอดลูก หรือว่าคลอดทารกใน อ่ารถว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นมีความเชื่อว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ ต้อง ขอขมาหรือว่า ผูกต่อต่อแขนเอารถน้ำเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยหลังจากออกพื้นออกไผ่แล้วก็มาผูกต่อต่อแขนเอารถน้ำว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะกะมื้อนี้ให้ทางตู้เมเพิ่น เฮ็ดขันห้าขันสิบว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามา หดน้ำอบน้ำหอมเอาทางรถน้ำว่าซั่นเอาให้คนอ่อนนอนย่อว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ ไปซะพี่น้องเอ้ยอ่า เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเวลาทางตู้พ่อเพิ่นก็เตรียมท่าได้ทางนั้นพี่น้องเอ้ยไปปูอ่าเบิ่ง <laughs> อ่าโต โดยเอาลูกก่อนเจ้าเนาะเออสบายดี
โดยโดยสบายดี มาสักไม้กระเท้ามาแล้ว
โดยใช้ ชักไม้กระเท่ามาได้ทางนั้นพี่น้องเอ้ย อ่าโต เบิ่งก่อน บ่มีไม้กระเท่าดีกว่านี้บ่ ไม่สั่งไผ่สั่งพิวบ่มีบ่
เอาบ่เอาเอาตอนนี้แหละ
โอ้ยโดย
จับไม่ถ้ามันจับไม่ก็มันคือบ่อยากแพ้
อืม
บ่ได้ไปอันไปให้เขาหาให้คืออันคือเถาลอยนั่นก่อน
เออมันกระตูมันอ้วนหลาย
อืม
มันอ้วน
เถาลอยนั่นสิโอ้ไม่
กระตูมันอยากอ้วนหลายทั้ง
โอ
พวกไป
ลุ่มมันทั้งนี้มันอยากน้อย
้ย เอาเอาเอาก่อนอื่นก่อนอื่นเนาะสบายดีเพิ่นก่อนเด้อ
เออเออเออสบายด
สบายดีสีบายดีทุกพ่อเนาะอ่าตัว
สบายดี
คือพ่อก็สิลงไปเกี่ยวข้าวไปเกี่ยวน้ำ
พี่น้องเอ้ย มีหยังอันนี้ เพิ่น
น้ำขี้มิน
น้ำหอมน้ำขี้มีสิไปฮดโดด
น้ำอบน้ำหอม เออแล้วก็ผูก
ย่างเลย
แขนเอารถบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะใช้สน้องวินเนอร์เพิ่นเอาน้องวินเนอร์มาขี่แก้เคล็ดน้ำเด้อเพิ่นบอก
อืม เออ
เอ่อต้องอุ้มน้องวินเนอร์ขึ้นรถขึ้นล่างน้ำว่าซั่นแก้แก้อันว่าขอขมารถว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะเดือดยางถืกรถถืกล่างเพื่อบ่ให้คนอ่อนนอนย่อเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยอ่าให้ค้าขายไปน้ำทางน้ำหยังก็ปลอดปลอดภัยคือเก่าเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะเว้าน้ำปากน้ำคอเฮานี่แหละ <laughs> โดยเออย่างไปถ่าอันห่มพุ่นเด้อ <laughs> ผู้พี่น้องก็โซมไปแล้วทางนี้เนาะ
ว่าอย่าเบิ่งมันเบิ่งมื้อนั่นน่ะ
<laughs>
ตาเห็นว่าเต็งเต็ง
เอ อ
ไปบ้าเต็งรถบาปนี่สิพอแห้งพุ่นน่ะ
อันเพิ่นอ้วนแล้วก็แข้งมันน้อยพี่น้องเอ้ย ก็เลยเฮ็ดให้ แข้งนั้น
กินนะ
หักน้ำหนักหลายว่าซั่นเนาะ
อืมอืม
หักน้ำหนักหลายแล้วก็
บ่แม่นว่าเองดอกบ่ได้เจ็บได้ปวดมันสิแล้วมันย่างยากมัน
กระดูก แบบ ทับเส้นว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า
มันสิแล้ว เออมันได้ลูกทับสิ้นมื้อนั้นก็ได้อัน
ใส่เบิ่งก่อนพี่ทางนี้พี่น้องเอ้ยเนาะถ้วยบวงหม้อแหกแตกกระโปะเพิ่น เรียบร้อยเบิดแล้วบ่ เรียบร้อยเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะกรอบ อ่าประสูเปงแซงเบิดแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยป๊าดโต มื้อคืนนี่บ่ได้นอนน้ำเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยอ่าให้เพิ่นนอนสามพ่อลูกเพิ่นมื้อคืนนี่ว่าซั่นโดยสบายดี
สบายดีเด้อ
สบายดีบังหำ
ไปดีลูก
ใส่
ดีป่าลุงแน่
โอ้ยอากาศร้อนจักอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะโตแดงแท้อันนี้บ่ อื เอามือแต่อัดปากแท้นี่บ่
พี่น้องเอ้ย
มือปาก
คนขี้อายไปจักกันนี่
ตากแดดตากลมพอได้ครับวิตามินเข้ามา
บ่ เอาแต่อัดปากเอ้ยเอ้ยแข็งแท้นี่ บ่จับเอาเยอะฮะ
แข็งแห้งดีได้พี่น้องเอ้ย
ดีดปึ้งนี่นะ
ฮัลโหล
อืมโอ้
ผู้ แข็งดีได้ผู้
โอ้เพิ่นงัดกล้ามเพิ่น งัดกล้ามก็พอก็ได้เราได้นี่เนาะ
โดยแข็งแห้ง
เบิ่งฮะพี่น้องเอ้ยอ่า จักมือเลยก็
แปดมื้อนี้
แปดมื้อนี้
แปดมื้อนี้เนาะ
แม่น
แปดมื้อได้คนแปดมื้อได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ใส่หมองมอง
ฮัลโหล
<laughs> บ่ได้ขี้เหี้ยอีกบ่
เมื่อคืนนี่ขี่สองเทื่อ
บ่ ที่สองเทื่อปกติ
อื
สองเทื่อสามเทื่อ
มกินกินเอ่อนมแม่บ่
เมื่อคืนนี่อัน
กินนมนี่ นม
เบรกก่อนนมแม่เอานมส่งให้กินก่อน
อื
นมทรง
คืนนี่
นมไปกล่อง
มเพราะว่ากินนมแม่ได้อันถ่ายเรื่อยเนาะ
โดยโดยกินผสมกับ
แม่นถ่ายเป็นน้ำ
โอ
นมแม่แล้วทายเรื่อยก็เลย
้ผู้พี่น้องเอ้ย
ยันเพิ่นเจ็บท้อง
<laughs> ไปซะเนาะไปอันเบิ่งรถ
ก่อนเนาะ
ไปแก้เคล็ดก่อนไปพี่น้องเอ้ย
ไปไปกลับไปโอ้ยเดี๋ยวพกยางออกใส่เนาะ
<laughs> เออคมเสือคมเสือเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะก็เฮ็ด อ่าเพื่อความสบายใจเนาะอ่าผู้หลายคู่หลายคนเพิ่นก็เชื่อถือว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะนับถือฮีตคอง อ่าเอิ้นขวัญ อ่าบาสีสู่ขวัญอันคนแล้วก็เอารถเอาล่างนำว่าซั่นพี่น้องเอาโชคเอาลาภเนาะ อ่าโต <laughs> เดี๋ยว
พี่ไว้
กั้งคันห่มคันจ้องนี่เด้อไปทางใดกะ บ่พาเอาเพิ่นไปทางใดก็อย่าเนาะ เย็นจอนวอนพี่น้องเอ้ยเนาะ มิตรจีวีเพิ่นเมื่อคืนนี้ก็หนีปะเพิ่น บ่ได้มาซ้ำเมื่อคืนนี้ <laughs> ฮ่าโตเนาะ เบิ่ง ลมห่วยๆเลยได้พี่น้องเอ้ยเนาะเริ่มหนาวเลยได้นี่เนาะ โต
น้องเอ้ยขี่ใส่เด้น้อง
ใช่
ขี่ใช้น้องน่ะ
เออโตโอ
เอ้ย้น้องเอ้ยมาพี่เด้อพุ่นอ่ะ
ใช้
อืม
อ๋อ
น้องขี่ทางไหนน้องน่ะ ทางหน้ารถเด้อ ทางหน้ารถเลย
<laughs> โดยใช้ซะเฮ็ดได้เอิ้นนี่ได้เฒ่าตู้เมเพิ่นบาดนี้ให้ตู้เมเพิ่นแล้วพาเอิ้นพาเฮ็ด
มาแม่
เออ
อืม
อืม
<laughs> เอ่อผูกทั้งหน้าพุ่นนั่นน่ะเนาะ
เออเออ
เออเพิ่นเพิ่นมัก
อืม
น้ำ
โอ้ย ปาดโต น้ำอบน้ำหอมได้พี่น้องเอ้ยเนาะสิ
เออน้ำหอมแล้ว
สิใส่ ไล่เพิ่นอยู่ท้ายรถนี่แหละมื้อนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปไปให้พูดไปทางไหนทางโน้น
อืม
อ๋อท้ายเปิดท้ายบ่
เปิดท้ายแล้ว
<laughs> อ่า
ไปผูกกับไปผูกนั่นก็
ผูกผูกทั้งหน้าพุ่นก่อนเนาะ
ผูกบนไหน
อ่า
อืมแล้วจะ
ผูกผูกเดี๋ยวสิบอกไปเนาะ
ไปทางนี้ก็ได้มั้ย
อ่าตัว
เอาไปน้ำบ่อนี่
มาพี่มาพี่มาพี่
นี่บ่ผูกบ่
มาพี่ ผูกบนนี่ก็ได้นี่เนาะ
คุณบ่จะหามแต่เก้าคุณบ่ปีน
พี่แล้วสิมาผูกตรง
มันจักมันยังมันก็น้ำ
เอ๊
หือ
มาผูกใส่ตัวหน้านี่ก็ได้
เออผูกหน้านี่นี่ นี่ผูกใช่นี่
อืม
นี่
เออ
โดยโดย
ผูกใช่นี่ก็ได้แหละอืม
<laughs> ผู้เรานั่งคักแน่ดีได้พี่น้องเอ้ย
เอานั่งแล้ว
แล้ว
อ้
บอกแนวมัน
เฮ้ยว่า
าต่อผู้
อืม
เออ
เอาฉัน
อืม
เออให้อยู่ดีมีแห้งแล้วบัดนี้ให้ร่ำให้รวย
อืม
อืม
ให้ขึ้นให้เกินรถล่างก็บ่ให้ลาให้ลงเด้อบัดเด้อ
อืม เลือดยางตกถือกะอืม
ให้หาเงินหากันเลือดยางถือกายมันร่ำมันด้วย ให้อยู่ดีมีแห้ง
อืม
เหมือนของไอ้ค้าเนาะ
บ่ได้ให้ไปทางใดก็ให้ของบ่ให้ค่าเด้อ
เออ อืมมัดใส่เจือ
ใช่ ไม่รู้
โอ้ยมัดเนี่ยไอ้
ไม่รู้
ใช้เบิ่ง
อ่าอ่านี่เด้ออ่า
ไอ้ตัวอะไรมัดนี่เราว่า
เออไล่แล้ว
เออ
จะตัว
ไล่แล้ว
อืมอืมอืมเนี่ย
มัดอืม
อ่
ก่อนอืม
นี่แล้วมามัดมัดมัด
า
อืมอืม
ล่างหาให้มันให้ร่ำ
อืม
เออ
ให้รวยให้ให้ขึ้นให้คือบ่ให้ไปทางใดบ่ให้ของบ่ให้ค่าเด้อ
อืม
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 ใช่
เนี่ย
กับเมื่อวานนี่เป็นวันศิลได้วานนี่เนาะ
เออ
โดย
เออมื้อนี้ก็มื้อนี้ก็ศีลคือกันบ่
มิดแล้วบ่
เบิดแล้ว
วิน
วิทย์แล้ว
วันนี้เก้าเนาะเก้าค่ำ
แล้วเนาะมื้อนี้เนาะอ๋อโดยโดยพี่น้องเอ้ย
มาเอาลูกเอาด่างแล้ว
อ้าว
อื
ทางใดก็ให้ลองให้เรียน
ม
ให้ลุงให้เรียนเด้
เนาะเฮาเนาะ
หมวยของไอ้ข้า
อมื้อนี้ก็ให้
รอด
คือเก่า
โชคให้ลาภให้
ปลอดภัย
เออใช้
รวยเด้อ
ชิดใช่แนะนำ
ซิด ซิดใช้บาทนี่
หอมน้ำยางเพิ่น วดไปแน่เออ
เ
อ่าอ่า
เออ
ออ
อ่าอ่าเด้ออย่างนี้
เอา
อืม
เป็นน้ำอบน้ำหอม
อืม เออไปพอ
เออ
ไปอ่าอ่า
พี่ซิดทางในพี่
ไปไป
<laughs> ใช้เพื่อสิเอาเพิ่นลุกก็พอแห้งอีกบาทนี่
ไป ไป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 
เอา
ไป
เอาเอาเอาอ่า
รถไหน
อืม
โดยพี่น้องเอ้ยอืม
เอออ่าดังยศดังดังแล
อืม
เมื่อนั้นเอฟ
้ว
ซี บอ
เด้อ
อ่า
กว่าเห็นเมื่อไอ้อันเจ็บท้องนั่น
เอา ดีแห้ง
อืม
ว่าเราย่างซ่าบัดมื้อนั้นเบิ่งในคลิปบ่จันนั้นย่างไว้
ไม้ของ ไม้ของไม้ค่า
มื้อนี้
โดยไม่ตุ้ยนะ
<laughs> ตุ้เมนะ
โดย
เรียนให้งามไปลงไปเรียนก็
มวยบ่แค่หิวเกณฑ์แล้วแน่เนาะ
เออเฮ้ยมาซิดใช่พี่บาทนี่
ให้ร่ำให้รวย
มา
อืม เออเออตุ้ยนะเออ
โอ้
หลานก็จะให้ขึ้นหลานกันขึ้นรถได้หลาน
เออเออเออตุ้ยเอออ่ะ
พี่พี่พี่
มาว่ะ
มาให้อันให้น้องวินเดอร์เพิ่นมานั่งพี่บาทนี่
อ่าน้องวินเดอร์ไปดังคุณแล้ว
เออไปหาเมเพิ่นนั่งบ่ายบ่ายขึ้นนั่งนี่ก็ได้นี่เนาะ
เออ
โอ้ยนั่ง
ไปป่ะ
<laughs>
อ่า เรียน
ใช่ชึบเออเอานี่พี่น้องก็แก้เคล็ดเพิ่นก่อนเนาะเออออกอยู่นี่ก็มานั่งอยู่นี่มื้อนี้แปดมื้อครบอาทิตย์หนึงพอดีว่าซั่นเนาะเอ้ย
ได้ได้เพิ่นให้ขึ้น
บ่
วันจันทร์
ได้เข้ามาเข้ามา
<laughs> วันจันทร์มื้อนี้ก็วันจันทร์พอดีเนาะ
แม่นจันทร์ครบโคบพอดี
ครบรอบ
ครบรอบแล้ว
ครบรอบ
ครบรอบมื้อเพิ่นออก
เลย
เออก็ถือว่าพอดีพอดีเลยพี่น้องเอ้ยอ่ามา
พอดีมือดีมืองามแก่เคล็ด
เอิ้นบาสีสู่ขวัญเอิ้นขวัญรถขวัญล่างนํเนาะอ่าซิดเชเดอร์นำหมู่นั้นพี่น้องเอ้ย
เนาะ เลยเนาะ บัดนี้เนาะ ของคงของข้าวเนาะอ่าอยู่ดีไม่แห้งได้บัดนี้เหมือนของเหมือนข้าวเหมือนดับเหมือนไหว้เนาะไปหอดจอดเทิงเด้อบัดนี้เด้อพี่น้อง
อืม เออ <laughs> โดยเพราะว่าอาจารย์ก็เมื่อก่อนก็บ่ได้คิดดอกพี่น้องเอ้ยเนาะขี่รถไปมื้อนั้น ไปบรรลับปึ๊บข้างทาง หลายคู่หลายคนเพิ่นก็เลยทักมาว่าว้ายว่าซั่นเนาะผูกต่อต่อแขนเอารถน้ำเด้อเพิ่นว่าอ่าได้รถได้ลูกได้ล่างน้ำอ่ารถน้ำล่างเพิ่นว่าเนาะเอิ้นสิ่งชั่วร้ายว่าซั่นพี่น้องเอ้ยก็มื้อนี้เฮ็ดแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็สายไฟชำรุดมื้อนั้นพี่น้องเอ้ยบ่มีหยังหลาย
ทันได้เฮ็ดเนาะเนาะ
เด้อบ่ อืม
มา
มาลุงลุงอุ้มเบิ่งแน่มา
อ่ะให้ลูกลูกมา
เบิ่งเลย ขอลุงขออุ้มแน่
หาแนวมันหุ้นได้เนาะ
ไปเฮ้ยได้หรอว่าคนไป
เออเออได้แล้วได้แล้ว
ได้ได้
ผู้ไปก่อนแล้วทั้งนั้นพี่น้องเอ้ยเพิ่นเกี่ยวเข้า เนาะ
อ้าว
อ่าแบบอันคนงานเพิ่นกะ ถ้าเราขึ้นมานี่ก็ขึ้นมานำ พี่น้องเอ้ยตายแล้วบัดนี้เนาะ
พักก็บ่ได้
<laughs> ว่าสิไปสิไปทางใดก็ไปนำนะพี่น้องเอ้ยเนาะคนงานก็โอ้เสือฟังขนาดพี่น้องเอ้ยเนาะมาลุงอุ้มเบิ่งดู
อืมนั่น
หาแนวมันหุ้น
เบิ่ง นี่เบิ่งอยู่หาเบิ่งใกล้ๆอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ปุ๊ นอนนะบ่นี่ เฮ้
นอน นอนหลายรอบแล้วกลางเว้นน่ะ
เพิ่นกินเด้
ผู้คนขี้อายอันนี้พี่น้องเอ้ย
แต่เว้นน่ะกินมีแต่นอนกินนอนเรา
อืม
ตาแล้ว
อืมเอาจุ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 
อ่า
น่ะน่ะ
จุ
น่าน่า
น่ะน่ะลูกอุ้มบ่
จุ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 
ไปน้ำลุงแน่อยากไปน้ำลุงแน่นี่
เป็นนะ
อืม
บ่ครับขี่รถไปน้ำ
เอ๊ะ
ไผว่าเป็นตะกล้องบ่
ลุงเด้อ ไปเป็นตากล้องให้
เป็นตากล้องให้
ตากล้อง
ลุงเด้อ
ลุง
เป็นตะกล้องลุงเนาะ
ลุงเด้อ
เป็นพระเอกกับลุงแล้วแหล้วเจ้า <laughs> นะ
อยู่ เนาะ
ฮอดแล้วคืออันเฮือเพิ่นได้
ไปอยู่ แต่ว่าเป็นพดเนาะ
ฮ้อนได้ฮ้อน ขี้ฮ้อนเพิ่นคนขี้ฮ้อน
เป็นพด อืมเหือออกเราได้เพิ่นกับพี่น้องเลยบ่ได้แนวบ่ได้แนวลุงเนาะลุงนี่บ่ฮอดพี่น้องเอ้ยบ่มีเหือเนาะคนบ่มีเหือ
ลุยอย่างวะ
มีเลือดมียา เออ เอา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 ซะพี่น้องเอ้ยเอาขึ้นขึ้นไปนอนซะเด้อซะเด้อ
โดย
อืมเอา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 
ชิบ
น้อยก็กระเดะอืมอืมอืม
อืมนอนต่อไปเลยเจ้า
เดี๋ยวพี่น้อง
นอนเตอนอนเตอ
ได้ ครบรอบ อาทิตย์หนึ่งพอดีเนาะพี่น้องเนาะเอากะ พี่น้องสิใจก่อน
ยางยางตก
เอาเนาะ
ปัดสิ่งชั่วร้ายออกไป
อยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะพี่น้องเอ้ยร่ำรวยร่ำรวย
ให้ลูกให้เรียน
อ่าบ่ให้คงบ่ให้ค่าคือเก่าว่าซั่นเนาะ <laughs> ไปสาพี่น้องเอ้ยโอเคเนาะถือว่าสำเร็จพิธีพี่น้องเอ้ยเรียบร้อยบัดทีนี้ใส่
นั่งรถเดียว สองคน
เอาเพิ่นเอาขึ้นไปข้างในพุ่นบัดนี้ อื
เพิ่นดึงขึ้นเพิ่นให้ขึ้นนี่นะให้ได้ตาดำน่ะ
ม ใช่
นี่นะตาดำน่ะขึ้นขึ้นว่ะ
บ่ลูก ฟ้าเอาอันแม่อ้วนขึ้นบ่เอาแม่ตุ้ยขึ้นบ่
สบายดีเพิ่นไหมลูกน่ะ ขึ้นมาหาขึ้นมานี่โมชาเพิ่นว่าน่ะโมชาคาโต
<laughs>
สบายดีเพิ่นไหมลูกสบายดีพี่
เออ สบายดีก่อนสลูกไป
สบายดีก่อนลูกน่ะ สบาย สบายดีก่อนลูกนี่นี่
เจ้าแล้วเห็ดน่ะนะ
นี่นี่สบายดีไหมลูกน่ะ พาไปตุ้ยสบายดีไหมลูก สบายดี
<laughs> เดี๋ยวพี่นางไงเนาะ
สบายดีเด้อจ้ะ
อืม
ขอบคุญขอบคุณอยู่ดีมีแรง
เดี๋ยวจะควันก็ โอ้ คนสองควันบ่
เด้
อ
ฮักก็เบิ่งฮักเห็นก่อนฮักก็ฮู้กี้นี้
ื ม อ่ามีสองควันพี่น้องไงเนาะกะถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดเนาะมีความรู้เรื่องควันเรื่องนั่นกะ เอ่อคอมเมนต์มาในเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะดีหรือว่าเป็นจังไดเนาะ
อ๋อเป็นแบบเนาะ
อืม
แบบนี้เลยแบบนี้เลย
เกี่ยวก้นหอยเลย
เกี่ยก้นหอย
เกี่ยวคนหอยเลย
อื
เลยว่ะ
สองก่อนจอมจอม
หาก็เห็นกินนี่ได้ลุงเพิ่นอุ้มรถเบิ่งเห็นอยู่
ม โดย
เออ
บ่เอ้
บ่ได้เบิ่งตีอาบน้ำให้แต่ละมื้อบ่เบิ่ง
ย
เออ
บ่ได้เบิ่งเลย
เอ้ยผมเหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะยาวอยู่ แต่ก็ยังบ่ซ้ำผมน้องเชอตะกี้เนาะผมน้องเชอเพิ่นออกมานี่ป๊าดโตพี่น้องเอ้ย
อ่า
ดำมันทุ่ม
อืม
หนังสือ
หลายคือกันอยู่อันนี้ก็หลายอยู่
ว่าจะให้ลุงตัดผมให้เนาะ
<laughs> ยาวก่อนเด้อให้ยาวๆผู้จังตัดเนาะ
ปาดเถอะ
ลมเย็นแล้วอ่ะป้าเอาเอาเพิ่นขึ้นไปนอนอู่ป้าบัดนี้
โอ้ย
ให้ประจานชื่อให้แม่แน่ลูก
เอ้
ไปเด้อ
เอาเอาไง
ไปใช้ลูกไปใช้
<laughs>
ไปใช้
นี่แหละพี่น้องไอ้รถกะ
เขาใน
เพราะว่าทางบ่จันเนาะกะมีหลายคนพี่น้องไอ้เพิ่นว่า อ่าบ่จันต้องไปเฮียนฮู้ อ่าทำความรู้จักกับรถกับรางให้หลายกว่านี้ว่าซั่นพี่น้องไอ้เนาะเพราะว่า อ่าการรักษารถยังยังบ่ดีว่าซั่นพี่น้องไอ้เนาะโอ้ยพี่น้องไอ้บ่จันกะเป็นรถคันแรกเนาะบ่เคยมีจักเทื่อพี่น้องไอ้บ่เคยไล่รถไล่ราง อ่าก็บ่ได้ มีความรู้เรื่องรถเรื่องรางเพราะปานใดเนาะพี่น้องเนาะบ่บ่ฮู้เลยแหละพี่น้องเอ้ย ก็หาสิให้ฮู้ก็ฮู้คร่าวๆเนาะเบื้องต้นว่าซั่นซะยกตัวอย่างว่ารถเนาะเป็นยี่ห้อ Isuzu พี่น้องเอ้ยเนาะจักกะ หนึ่งจุดเก้า คมแฮงพี่น้องเอ้ยถือว่าประหยัดสุดเนาะพี่น้องเนาะอ่าแล้วก็ อ่าปีสองพันยี่สิบพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้เนาะนี่สองพันยี่สิบพี่น้องเอ้ยก็เป็นรถใหญ่พ่วงเนาะ ก็แต่ว่าถึก อ่า ลักเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะมีครบว่าซั่นซะเนาะอ่าแต่ว่าข้ามไปไทยบ่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ารถใหญ่พ่วงนี่เพิ่นบ่ให้ข้ามไปไทยเนาะ ต้องรถออกจากศูนย์ โดยตรงว่าซั่นพี่น้องเอ้ยจังไปไทยได้ว่าซั่นเนาะกะ งานแต่งน้อง ชายเนาะอ่าหนุ่มลาวสาวไทยนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเพิ่นอยู่ศรีสะเกษ เพิ่นก็สิมีแผนการ แต่งงานกัน ช่วง เดือนปีใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเดือนหนึ่ง ว่าซั่น ก็จักสิได้ไปบ่ได้ไปเนาะเพราะว่า บ่มีรถพี่น้องเอ้ยสิได้เหมารถอ่าสายทางพอแล้วไปกันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ขับ ไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยว่าซั่น <laughs> เอ่อก็สิได้บางเทื่อก็สิได้หาทางบ่เตียงเพิ่นเนาะให้พาไปว่าซั่น อ่าหรือว่าจังใดก็เดี๋ยวเบิ่งชมนำกันอีกบัดเดือนหนึงเนาะพี่น้องเนาะอ้าโตเออใส่ลงได้บ่บัดนี้ลงได้บ่
ได้อยู่เพิ่นหาบ่อยากให้ลงน่ะ
บ่ บ่ให้แม่ลงบ่ ไปน้ำเพิ่นเลยบ่สิไปน้ำพ่อเลยบ่มื้อนี้ไปบ่ <laughs> โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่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 ลงแม่ลูกเด้อ แม่แม่สิลงแม่แม่สิลงอ่ะจึงจึงจึงแม่จึงแม่จึงจึงจึงแม่เอ้ยจึงแม่เอ
จุงจุงจุง เอ
อจูงจูงไปทางไหนจูงไปทางไหนลูกจูงไปทางพี่พี่พี่อ้วนไปพี่
โอ้เพิ่นสิปิดเพิ่นสิปิดให้เพิ่นปิดก่อน
ไปทางพี่ เออเพิ่นจะปิด
ฮึบ
อืมมาจูงแม่ไปจูงแม่ไปเทียงพุ่น
นี่ เออ
จูงเอาแม่จูงเอาแม่ จูงเอาแม่
เออ
มันเชื่อไร ออกมาดูนี่ผู้เบิ่งให้เราเห็นเราไปขั้นนั่นเนาะ
ไปลูก อืม
ทาง
อืม
อืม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 
เอา
อืมอืม
ไม่คันเท่าเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเอา
เออพอได้ครึ่งคำบอกครึ่งเนี่ยอยากล่ม
เอาท่อแป๊ดท่อแป๊บ <laughs> ท่อแป๊บท่อ
<laughs>
พี วี ซี พี่น้องเอ้ย
เออเข้ามาให้ข้านนี่ขานี่นี่ให้เกี่ยวเข่าไปมือไปเว้นก็ได้ขานี่นั่น
อืม
มันขานี่มันครึ่งบ่อยากแพ้
อืม
ขานี่นั่นให้เฮ็ดเบิดมือเบิดเว้นกะบ่เป็นหยังไล่เบิดกินหยังหยังได้เบิดขานี่มานี่นะ
อืม
มาฆ่าพี่ยืนน่ะอยากล้มยืนน่ะมัน
อืม
แบบว่ามันอยากนักยืนมันจะครึ่งรถเว้าความจริงรถ
อืม
แบบนักแบบว่าหางย่างไปได้
นักกะโต
นักกระตู
เออ
บ่ได้ว่าเจ็บบ่ได้หยังดอก
บ่แต่ว่าแข้งแล้วนี่น้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออได้ยินหมู่ก็เว้าอยู่
แข้งนี่แข้งน้อย บัดกะโตบัดกะโตใหญ่
พี่น้องอันหมู่คู่ก็ว่าทั้งนั้นโตทั้งรอดทั้งรุมโตน่ะแข้งขาน้อยกระโตน่ะอ้วนหมู่ว่านั่น
อืม
หากบ่ได้เจ็บได้ปวดว่าที่นั่งบีบคั้นก็บ่หากว่าเฮาสิไปมันดุกนี่มันนักนักแถวนี้
อืม มันอยากมันอยากงงงิ่งโลดติ
เออมันยังเฮาไปเต้หันเต้นี่ถือเกิดบ่ได้ถือเกิดนี่มันมันช้อนหญ้านี่แม่นร่มโลด
<laughs> เออ
ให้ค้านนี่ได้เบิดให้ค้านไปคือควายนี่ก็ไล่แบบบุ่มบุ่มไปโลด
เออ
ล้างถ้วยล้างบวงหนึ่งข้าวปลาไฟน้ำเทียงนี่ได้เบิด
อืม
คำนั่งคำลุกน่ะบ่ได้
อืมเป็นยังไง
<laughs> มันอยากล้มดู
สร้างเป็นเนาะ
อืม
ก็เอาสะคอยไปคอยมาคอยเบิ่งคอยขึ้นคอยลง
เออ บัดความอยู่ความกินก็ได้กินสบายมีหยังก็ได้กินอยู่แต่มันโดด คือขึ้นแต่มือแท้กระโตนี่ว่ะ
อ่า
เอา
บัดนี้ก่อนสิบ่ยังไม่เพิ่นกินแล้วพี่น้องเอ้ย
อืมมันเด่นเฮาอันความกินความหยังเฮามันแบบเนาะ
<laughs> เอ อ
เฮากินแบบมันบุมลุงมุงหยังกะ เดี๋ยว อันนี้กินเนี่ยบุมลุงไล่
เดี๋ยวก็หลังจากเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยเนาะหมู่พักพวกมาหลายคนพี่น้องเอ้ยนี่เต็มแถวนี้เนาะเออุ่นกันจนค่ำจนมืดผู้พอซั่นอ่ากะ อ่าว่าธรรมชาติดีว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเนาะเห็นกระตุบหลังน้อยนี่แหละว่าซั่นเนาะ เพิ่นว่า ว่าซั่นเห็นแต่คิดเห็นบ้านเห็นแต่ยุคสมัย อ่าสี่ห้าสิบปีขึ้นหลังว่าซั่นพี่น้องเอ้ยชาว
อืม
อ่าทางพี่น้องทางฝั่งไทยเฮาเนาะเพิ่นว่าเออกะแบบธรรมชาติพี่น้องเอ้ยเนาะ กะสิเอิ้นธรรมชาติที่สิเอิ้นบ่มีก็แม่น <laughs> ยังสิปรุงสิแต่งหยังก็บ่มีพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้เฮ็ดหยังเลยเนาะ
มันก็เลยธรรมชาติ
เออก็เลยเป็นธรรมชาติ
มี ของมันเกิดธรรมชาติเด้อมีอย่างนี้ธรรมชาติน้ำนี่จ้ะ
เออ เป็นเตียงน้อยอันนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยก็
ยังสิมามันก็บ่มีความคิดหามันบ่มีหยังเฮ็ด
อืม
ก็ได้ปูให้ทีมงาน
อ่าสำหรับ
เออ
ต้นสามสาเนาะอยู่ฝั่งไทยจักเพิ่นเอิ้นต้นอีหยังอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
คือว่าจามจุลี่อย่างที่ไหนได้ยินเลย
โอ จันจุลี ต้นจันจุลีบอก โอ้โดยพี่น้องเอ้ย
แล้วแต่
กะต้นตัวนี้นั่น เอ่อว่าจันปลูกตัวนี้พี่น้องเอ้ยกับเมเมตู้ทวดเนาะ
<laughs> เออ
ต้นตัวนี้ว่าจันปลูก คนกกน้อยมาน่ะเอ้าเพิ่นน่ะไปซักแน่ลูกนะ
<laughs>
ตัวนี้นะมันเพิ่น ปลูกอ่ามันเกิดเองบ่พี่น้องเอ้ยตัวนี้เนาะ รู้สึกว่าเห็นเพิ่นเกิดเอง
ได้เป็นจะกี่หุ่น
ตั้งแต่มีตู้เป็นสวนเนาะเป็นสวนของตู้ทวดเพิ่นเมื่อก่อน
ต้นข้าวอะไรก็เป็นของมันจัน <laughs>
เจอเจอต้นผ้าไปเจอ
เออชวนเพิ่นตะบิดน่ะ
เจอต้นผ้าไปหาดิ
ต้นข้าวไผ่แสดินมึงแน่มาเป็นมันมากมีหักล้นจักเฮ็ดแบบไรจังว่า
ต้นผ้าไป อ่านั่นชื่อว่าต้นผ้าพระจันทร์
อ่านี่ก็ต้นพร้าว บ่าวจันเองปลูกอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ตะกี้มีเถียงอยู่นี่เถียงแม่ตู้ทวดเพิ่นอยู่นี่บ่าวจันปลูกก็จนท่วมหัวท่วมหางเลยเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามากบ่มีพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ
มีแต่ว่ามีหักล้น มีบ่จับ
อ โอ
มีแล้วก็เป็นแมง
้ ฉันบ่พี่น้องเอ้ยหาเงินหาคำจึงบ่ได้เนาะ
แมงเป็นหยังหักล้น
อ่าปลูกต้นไม้ต้นตอกก็บ่เป็นหมากบ่เป็นห่วง <laughs> เออบ่เป็นผลว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเออจังพ่อจังว่า เอ่อพอสำนี้เนาะพี่น้องเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยเอ้ากะสำนี้ก็ดีใจแล้วแหละพี่น้องเอ้ยที่มีผู้รับผู้ใหญ่เนาะ เอฟ ซี อ่าบ่ว่าทางนอกและก็ทางในทางต่างประเทศทางฝั่งไทยก็มีพี่น้องเอ้ยเนาะที่ให้ อ่าเกียรติติดตามรับชม ทางบ่าวจันพี่น้องเอ้ยแล้วก็ฮักแพงทางครอบครัวของบ่าวจันเนาะ ก็บ่หลายก็น้อยพี่น้องเอ้ยเนาะก็โอ้ยบ่าวจันก็สุดแสนดีใจที่มีผู้รับผู้ใหญ่เพิ่นฮักแพงครอบครัวของบ่าวจันเนาะพี่น้องเนาะก็นี่แหละคือครอบครัวของบ่าวจันเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นไฮนาตาก้า ก็เป็นนามูนามังอยู่เนาะมีหลายคนอยู่ ถามว่า พูดของบ่าวจันนี่หลายอยู่บ่ว่าซั่นเนาะเป็นลูกกกว่าซั่น ยังเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นยังบ่ได้ปั่น <laughs> เอ่อจักเพิ่นสิปั่นให้มุงใดเจใดเลยเนาะเอ่อก็ยังบ่ฮู้ตัวนี้ก็ได้เอ
พ่อเพิ่นยังแข็งแรงพ่อคอยเฮ็ดใบผากตอนพ่อไปบ่ได้เพิ่นน่ะว่า
อ เอ อ <laughs>
พ่อเพิ่นก็ยังแข็งแรงพ่อเฮ็ดสู่ลูกกินได้อยู่
อืม มีสามคนพี่น้องเอ้ยลูกเพิ่นก็ได้
มีสาม
เอ่อผู้ละอยู่ปากเซผู้หนึงก็เนาะ
อืม
อันนี้บัดสารวัน
อืม
เอ่อแต่ก็
นี่
สิได้เลี้ยงแม่ก็ อินกับบ่าวบุญเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย
อืมอืม
เนาะ <laughs> เอาซะพี่น้องเอ้ยนั่นก็เป็นเรื่องของอนาคตเนาะมาแล้วเฮาจังว่ากันอีกทีนึงพี่น้องเอ้ยอ่าจังใดจังใดก็พอได้ให้มีนะ อ่าพอบ่ได้ซื้อข้าวซื้อน้ำกินก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ได้ร่ำได้รวยดอกพี่น้องเอ้ยก็มีแต่ให้แต่หน้านี่แหละเนาะ <laughs> เอาสำหรับมื้อนี้บ่าวจันขอโต ลาก่อนพี่น้องเอ้ยออกไปทางนอกก่อนบัดทีนี้เนาะก็
สบายดีเด้อป้าลุงเอ้ยผู้ใหญ่ใจดีเด้อ
โดยสบายดี อวยพรให้เพิ่นแน่เพิ่นกำลังนั่งเบิ่งเจ้าอยู่นี่
เออให้อยู่ดีมีแฮงให้ร่ำให้รวยเด้อให้ขึ้นให้เกินให้เบิ่งอันว่าบ่าวจันตลอดชีวิตเด้
อืม โด
อเบิ่งพ่อเบิ่งแม่เด้อ
โดยสาธุเนาะ
<laughs> ขอบคุญขอบคุณ
<laughs> เดี๋ยวไปสพี่น้องไงเนาะสบายดี
โดยโดยสบายดีปะลุงสบายดีนะลูกล่ะ
อืมเดี๋ยวสบายด
จ้าในตาเลยไม่หายเลยจักหายยัง
ี บ่ลูก บ่
งอกเด้อ่ะสบายดีก็นี่พ่อจะพาไปหลาดดู
จังว่าจักได้น้องบ่จัก
อยากได้น้องบ่
เออ
ได้น้องบ่ลูกบ่
บ่ เมื่อวานนี่อยากได้น้องบอลี่พี่น้อง
อ่า
อ่าน
เอ้ยเพิ่นอยากได้น้องยุริ
อ
ให้เพิ่นเลือกเอาระหว่างน้องวัฒนากับน้องบอลี่น่ะน้องยุริน่ะเอาไผเพิ่นก็ซี่ใส่น้องอยากหยอกอยากยิกแก้มเราอยากจิ้มแก้มเรา
ื ม เออ อืมโดยเป็นคนนั้นกี่งอแงแหละพี่น้องไงบ่มีหมู่
งอแงขี้งอนมีขนาดบ่มีหมู่ลักษณะนี้
อืม
คันมีหมู่แล้วโอ้ยบ่ไปอยากมีหมู่ละพุ่นลงเกี่ยวข้าวแขกพุ่นสามสี่คนนั่นน่ะ
เด้อโอเคสไปก่อนเด้
เอาเฮ้ยจะตุ้ยได้ลูก บ๊ายบายสบายดี
อสนอพี่น้องเนาะสบายดีพี่น้องเอ้ย
สบายดี
ลากับอ่า
สบายดี
อ่า
เอ้ยลูกแม่บ่ไปนำดอก
สายลมนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะกับห่วงเข่าผู้
พูดจุจ้ายพ่อ
อ่าเพิ่นก็ทยอยเกี่ยวไปนํ
แม่ไปปะ
ยังบ่ทันได้กุ้งได้กึบปานใดหรอกว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเกี่ยว ไปต่างดีฟ้าดีฝนไปนํเนาะ <laughs> อ้าโตถึงฟ้าแจ่มใสพี่น้องเอ้ยเนาะ
มันยังบ่แก่ ยังบ่ทันได้แก่ ที่เจ้าหาเนี่ยเพิ่นว่ามันมีพายุอะ
โอ้โตผู้
ไปปนเนาะเราดิ